สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูวรรณจะมาสอนในเรื่องการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ หลักการทำง่ายๆเลยค่ะ ต้องทำส่วนให้เป็น หนึ่งร้อย เสมอ ส่วนที่เราเจอในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ถ้าจะแปลงร้อยละให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เศษส่วนให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ ส่วนที่เราพบเจอกันอยู่บ่อยๆก็คือ สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ถ้าเราจำตรงนี้ได้ เราก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้เร็วขึ้น วิธีการเปลี่ยนนะคะให้เป็น หนึ่งร้อย ถ้าส่วนเป็น สอง ต้องคูณด้วย ห้าสิบ ส่วนเป็น สี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า ส่วนเป็น ห้า คูณด้วย ยี่สิบส่วนเป็น สิบ คูณด้วย สิบ แล้วก็จะกลับกันนะคะ ถ้าส่วนเป็นกลับกันนะคะ ยี่สิบห้า ก็จะคูณด้วย สี่ ห้าสิบ ก็จะคูณด้วย สอง ยี่สิบ ก็จะคูณด้วย ห้า ก็จะทำให้ส่วนของเราเป็น หนึ่งร้อย ถ้านักเรียนจำตัวเลขเหล่านี้ได้ นักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดได้เร็วขึ้น มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า ยี่สิบสอง และหน้า ยี่สิบสาม นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดแล้ว มาช่วยกันคิดช่วยกันทำไปพร้อมๆกันกับครูเลย โจทย์เขาบอกว่าจงเขียนเป็นร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ข้อหนึ่ง เขาให้เศษหนึ่งส่วนสองมา ให้เราเขียนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์วิธีทำขั้นตอนแรกลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะ หนึ่งส่วนสอง เท่ากับ ขีดเส้นยาวหนึ่งเส้น ส่วนเป็นสองส่วนยังไม่เป็นหนึ่งร้อย เราต้องเปลี่ยนส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยก่อน เมื่อกี้สองต้องคูณด้วยห้าสิบนะคะ สองต้องคูณด้วยห้าสิบถึงจะได้หนึ่งร้อยเราเขียนไปเลย หนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เขียนหนึ่งส่วนสอง ใส่เครื่องหมายคูณ ข้อนี้เราต้องคูณด้วยห้าสิบ ส่วนจะได้เป็นหนึ่งร้อย คูณข้างล่างต้องคูณข้างบนด้วย บรรทัดต่อไป ก็จะได้เท่ากับ จับด้านบนคูณกัน หนึ่งคูณห้าสิบ หนึ่งคูณห้าสิบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งคูณห้าสิบก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ ใส่ส่วนไว้เหมือนเดิม สองคูณห้าสิบได้หนึ่งร้อย อ่ะตอนนี้เราได้ ส่วนเป็น หนึ่งร้อยแล้ว ดังนั้นหนึ่งส่วนสอง บรรทัดต่อไปเขียนค่ะ ดัง นั้น หนึ่งส่วนสองเท่ากับ ร้อยละห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยก็จะได้ร้อยละ ร้อยละ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนตอบด้วยค่ะบรรทัดต่อไปเขียนตอบ ตอบตอบ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยสองเส้น ตอบคำตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ร้อยละห้าสิบ ร้อยละ ห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างข้อสองเขาให้สิบเอ็ดส่วนยี่สิบมาวิธีทำขั้นตอนแรกลอกโจทย์ลงไปก่อน สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ เท่ากับ เท่ากับ ขีดเส้นยาวหนึ่งเส้นนะคะ เท่ากับสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบ ส่วนของเราเป็นยี่สิบยังไม่ใช่หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นยี่สิบต้องคูณด้วย ห้านั่นเองถึงจะเป็นหนึ่งร้อย คูณด้วยห้าเข้าไปนะคะ คูณด้วยห้าข้างล่างต้องคูณด้านบนด้วย บรรทัดต่อไป ก็จะได้เท่ากับ นำด้านบนคูณกัน สิบเอ็ดคูณห้าเท่ากับ ห้าสิบห้า ส่วนด้วยด้านล่างคูณกัน ยี่สิบคูณห้าได้ หนึ่งร้อย บรรทัดต่อไปเขียนสรุป ดังนั้น ตอกโจทย์มาค่ะ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ เท่ากับ สักครู่นะคะ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเท่ากับ ร้อยละ ห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยก็จะได้ร้อยละห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อสามโจทย์เขาให้เรามาว่า สิบหกส่วนห้าสิบ วิธีทำ เขียนโจทย์ลงไปเลย สิบหกส่วนด้วยห้าสิบ สิบหกส่วนด้วยห้าสิบเท่ากับ ขีดเส้นยาวหนึ่งเส้น สิบหกส่วนห้าสิบ ห้าสิบส่วนยังไม่เป็นหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราต้องคูณด้วย ต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยก่อน ต้องคูณด้วย สอง เพราะห้าสิบคูณสองได้หนึ่งร้อย คูณสองข้างล่างต้องคูณด้านบนด้วย บรรทัดต่อไปเท่ากับ นำด้านบนมาคูณกันก่อนค่ะ สิบหกคูณสองได้ สิบหกคูณสองได้สามสิบสอง ส่วนด้วยด้านล่าง ห้าสิบคูณสอง ห้าสิบคูณสองได้ ห้าสิบคูณสองได้หนึ่งร้อย ดังนั้น บรรทัดต่อไป เขียนสรุปค่ะ ดังนั้น ลอกโจทย์มา สิบหกส่วนด้วยห้าสิบ เท่ากับ สามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยก็คือร้อยละสามสิบสอง ร้อยละสามสิบสอง หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บรรทัดต่อไปเขียนตอบด้วย ตอบเป็นตัวเลขไทย ร้อยละ สามสิบสอง หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงตอบตอบขีดเส้นใต้ด้วยสองเส้น อ่าข้อสองอย่าลืมเขียนตอบด้วยนะคะ ข้อสองตอบ ตอบร้อยละห้าสิบห้าหรือห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ร้อยละ ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบฝึกหัดวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นร้อยละ มีหลักการอยู่ง่ายๆคือเราต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยก่อน และนักเรียนอย่าลืม ถ้านักเรียนจำตัวเลขเหล่านี้ได้ นักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดได้เร็วขึ้น ถ้าส่วนเป็นสองให้คูณด้วยห้าสิบ ถ้าส่วนเป็นสี่ให้คูณด้วยยี่สิบห้า ถ้าส่วนเป็นห้าให้คูณด้วยยี่สิบ ถ้าส่วนเป็นสิบให้คูณด้วยสิบ สองคู่กับห้าสิบ สี่คู่กับยี่สิบห้า ห้าคู่กับยี่สิบ สิบคู่กับสิบ ในทางกลับกัน ห้าสิบก็คู่กับสอง ถ้าส่วนเป็นยี่สิบห้าก็คูณด้วยสี่ ถ้าส่วนเป็นยี่สิบก็คูณด้วยห้า ถ้าส่วนเป็นสิบก็คูณด้วยสิบ ฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบสี่ อีก สาม ข้อก็คือข้อ สี่ ข้อ ห้า และข้อ หก ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน ทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยค่ะ